อัปเดตรายการรับเงินสดเดือนธันวาคมนี้ส่งท้ายปี สาม วันรวด ใครได้รับวันไหนกันบ้าง และได้รับเงินกันเท่าไหร่ อัปเดตให้ในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงินสดในเดือนธันวาคมนี้ โดยเริ่มต้นกันนะคะ วันแรกนั่นก็คือวันที่ เก้า ธันวาคมนั่นเองค่ะก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้กลุ่มที่ได้รับเงินก็จะเป็นกลุ่มเปราะบาง นั่นก็คือผู้สูงอายุ ผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์นะคะ ซึ่งในเดือนธันวาคมนี้จะยังคงได้รับในอัตราเดิมอยู่ นั่นก็คือสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุยังรับเป็นแบบขั้นบันไดก็คือ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทอยู่เหมือนเดิมนะคะส่วนกลุ่มผู้พิการจะมีการรับ สอง แบบก็คือ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ส่วนเงินเด็กแรกเกิดนั้นนะคะ ก็ยังคงรับอยู่ที่ หกร้อย บาทนั่นเอง ส่วนข่าวที่มีมาล่าสุดนะคะ ที่บอกว่าจะมีการปรับเงินให้นั้น อันนี้เป็นข่าวจริงนะคะ แต่ว่าข่าวจริงนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนั่นเอง ก็คงต้องรอไปตามขั้นตอน แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆแล้วนะคะ ถึงจะเพิ่มให้ไม่เยอะ แต่ก็ยังดีกว่าได้เท่าเดิมเนาะ เงินส่วนที่เราได้เพิ่มมานั้นก็ยังสามารถนำไปทำอะไรได้นิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือสำหรับกลุ่มเปราะบางล่าสุดที่ทางรัฐบาลจะมีการปรับเงินให้นะคะ อันนี้เขาปรับเพิ่มให้ทุกกลุ่มเลย โดยครม.มีการเห็นชอบแล้วนะคะ ที่จะมีการเพิ่มเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่จากเดิมนะคะ ได้รับกัน หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ตอนนี้จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่เป็นลักษณะขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับที่ เจ็ดร้อย จากเดิมรับ หกร้อย เนาะ ถ้าเป็น เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี จากเดิมรับ เจ็ดร้อย ก็จะเพิ่มให้เป็น แปดร้อยห้าสิบ บาทแปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี จากเดิมได้รับ แปดร้อย เพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วน เก้าสิบ ปีขึ้นไปจากเดิมได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะ สำหรับกลุ่มผู้พิการที่จากเดิมเขาแบ่งให้เป็น แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ต่อไปนี้ก็จะได้เท่ากันหมดทุกคนนะคะ เป็น หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ ส่วนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเขาก็จะมีการขยายความช่วยเหลือออกไป หมายถึงว่าจากเดิมเนี่ยจะได้รับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปี ตอนนี้เนี่ยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเขาให้ตั้งแต่เราตั้งครรภ์อายุครรภ์ได้ สี่ เดือนเลยนะคะ แต่ตรงนี้เนี่ยยังไงแล้วตอนนี้เป็นเพียงแค่ครม.เห็นชอบก็จะต้องนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เขาก็จะนำเรื่องนี้ไปดำเนินการแล้วก็คาดว่าน่าจะได้รับเงินเพิ่มกันในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง แต่ว่าจะเป็นช่วงไหนเดือนไหนยังไง ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านรับทราบที่นี่แน่นอนนะคะ ส่วนวันถัดมาหลังจากวันที่ เก้า ธันวาก็ยังมีวันที่ได้รับเงินสดกันอีกนะคะ นั่นก็คือ สิบเก้า ธันวาคม อันนี้จะเป็นการโอนเงินรอบสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสแรกใครที่ยังไม่ได้รับเงิน จะมีการโอนจ่ายให้เป็นงวดสุดท้ายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าหากในรอบนี้นะคะ ใครไม่ได้รับรัฐบาลจะดึงเงินคืนเข้าคลังหมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ แต่ก็จะไม่ได้รับเงินนี้แล้วนั่นเองนะคะ โดยเงินตรงนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจหรือที่เราเรียกกันว่าเงินหมื่นดิจิตอลนั่นเอง อันนี้เขามีการแจกไปแล้ว แต่ทีนี้ก็มีหลายๆคนที่ยังไม่ได้รับนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพร้อมเพย์ไม่เรียบร้อย พร้อมเพย์มีปัญหาบัญชีถูกปิดถูกอายัด หรือถ้าเป็นผู้พิการก็คือบัตรประจำตัวผู้พิการหมดอายุแล้วก็ยังไม่ได้ไปดำเนินการต่อให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้เนี่ยเขาก็จะโอนให้เป็นรอบสุดท้าย เพราะฉะนั้นนะคะ กลุ่มผู้พิการถ้าหากว่าบัตรประจำตัวหมดอายุหรือว่ามีปัญหายังไงต้องรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จในวันที่ สาม ธันวาคม ส่วนพร้อมเพย์นะคะ ก็ต้องรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักให้เรียบร้อยก่อนวันที่ สิบหก ธันวาคมเพื่อเงินจะโอนเข้าให้ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ ต้องเน้นย้ำนะคะว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ถ้าหากว่าเราไม่ได้รับในรอบนี้ บัญชียังมีปัญหาอยู่พร้อมเพย์ผูกไม่เรียบร้อย ยังไม่ได้ไปดำเนินการต่ออายุบัตรประจำตัวผู้พิการตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลเขาจะไม่ให้แล้วนะคะ หลังจากวันที่ สิบเก้า เขาก็ดึงเงินคืนเข้าคลังหมดเลย เพราะเขาถือว่าเราไม่ได้ต้องการเงินตรงนี้ถึงยังไม่ได้ไปดำเนินการ เพราะเขาให้ระยะเวลามานานนะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยจริงๆเขาก็เป็นการโอนเงินซ้ำให้รอบที่สามแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนเงินสดรอบสุดท้ายที่จะมีการได้รับกันในเดือนธันวาคมนะคะ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันสุดท้ายส่งท้ายปีเลยนะคะ จะเป็นเงินของกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคม นั่นก็คือเงินสงเคราะห์บุตรที่ได้รับกันอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือ แปดร้อย บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้จะมีการปรับให้เพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาท มีผลในเดือนมกราคมนะคะ แต่เดือนธันวาคมนี้ยังไงแล้วก็ได้รับตามเดิมกันไปก่อนนั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการได้รับเงินสดส่งท้ายปี มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ